การประกวดส้มตำลีลา งานพริกหอมแดงกระเทียมและของดีอำเภอกันทรารมย์ปี 2566 ได้แก่ ณช่วงเวลานี้ครับขอเรียนเชิญกำนันตำบลจานครับนายพลอยศรียาครับเป็นผู้มอบรางวัลขวัญใจมหาชน ซึ่งเดิมรางวัลนั้น 1,000 บาทไทยได้เพิ่มเติมไทยเป็น 2,000 บาท นั่นลืมไปอีก 1,000 เห็นไหมครับนะครับ เป็นตำบลไหนครับตำบลไหนขอเสียงดังๆหน่อย รางวัลขวัญใจมหาชน ซึ่งได้รับไป 405 คะแนน ได้แก่ ทีม ตำยั่วครัวเมืองน้อย ขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านกำนันครับมอบรางวัลนะครับผมเอาถ่ายรูป รางวัลชนะเลิศ กองเชียร์ ได้แก่ ประกันมหาใจ เรียนเชิญครับรางวัลกองเชียร์ แม่ยกมาครัวเองนะเพิ่มไปอีก1,000นะครับคะแนนอยู่ในมือผมนี่ซื้อเสียแห้งตกกว่าไปด้วยนี่นะครับ รางวัลที่3ได้แก่ ก็ พระเทพ เชิญครับรางวัลที่3เงินรางวัล 1,000 บาท มาเป็นมอบรางวัลรองชนะเลิศนะครับ โอเคครับ แก ได้แก่ ตับยั่วครัวเมืองน้อย ครับเชิญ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 ครับ สัญญาณเด้อ 1 2 3แชะแชะแชะหมดเวลาครับเชิญครับ มัน การประกวดส้มตำลีลา งานพริกหอมแดงกระเทียมและของดีอำเภอกันทรารมย์ปี 2566 ได้แก่ ทีม ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับ ต ใจมหาชน เบอร์ดังอยู่เบอร์ดังอยู่ เอา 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 คุณเจษฎา คุณเจษฎา เอา ขอเสียง ขอเสียงหน่อยเร็ว เอา พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม แชะ แชะ แชะ